วากาดราเกรสราเซสึนะครับเรียกได้ว่าเป็นวาการ่างใหม่นะครับที่เกิดจากการที่เจนาโอของเรานะครับโดนซีบิลสิงนั่นเองครับซึ่งแน่ว่าร่างนี้นะครับมาพร้อมกับ keyword นะครับหรือก็คือสถานะใหม่นะครับอย่างการปลดปล่อยมังกรมารนั่นเองนะครับการที่วาการ่างใหม่มานะครับมันทำให้ deck นี้เล่นเสถียรขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเทคลุกของมันนอกจากที่จะบึ้มแถวหน้าแล้วก็ยังสามารถระเบิดหลังของทั้งสองฝ่ายด้วยครับถ้าจะพูดให้ถูกก็คือระเบิดทั้งสนามนั่นแหละครับถือว่าโหดมากๆเลยนั่นเองครับกับ ดี วาย Skill นะครับที่เงื่อนไขนะครับไม่วุ่นวายนะครับแต่แน่ว่าต้องเห็นการลุกจาก text auto ดังเดิมของ vanguard เราก่อนนั่นเองนะครับถึงจะลุกได้นั่นเองนะครับถือว่าวาการ่างใหม่มานะครับค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าวาการ่างเก่าอย่างมากนะครับและแน่นอนว่าของซับที่มาเสริมทับให้กับ keyword อย่างปลดปล่อยมังกรมารนะครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองครับอย่าง Storm Slasher Dragon นะครับที่เมื่อโดนบึ้มนะครับก็ call มาหลังได้ครับและแน่นอนว่าเป็นตัว boost สิบสาม ตัวตี สิบสาม ได้ด้วยนะครับถ้าเกิด vanguard เราติดสถานะนะครับถือว่าเป็นอีก deck นะครับที่เก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับแน่นอนว่า deck profile ของ Varga Dragres ราเซสึนะครับกับ keyword อย่างปลดปล่อยมังกรมารนะครับมันจะเฟียวเงาะแค่ไหนครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของเจ้า deck วากาดราเกรสราเซสึกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนนะครับแน่นอนอยู่แล้วก็คือวากาดาเกสนะครับโบเดอร์เอ็กซ์นะครับเจ้าหนึ่งวาจิรัวนะครับ เกศูนย์อะไรก็ได้ครับเป็นธรรมยุระนะครับผมนะครับแล้วก็ ride deck crest นั่นเองนะครับโดย ride deck crest จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride นะครับการ์ดไปเนี้ยก็จะไปแปะใน crest zone จากใน ride deck ครับถ้าเริ่มหลังจะได้ Energy Charge สามนะครับโดยเรามีจี้สูงสุดได้สิบหน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้และทุกๆ ride phase นะครับก็จะเติม สาม จี นะครับแล้วก็มี text Act once per turn จ่ายเจ็ดจั่วหนึ่งครับซึ่งนานๆทีใช้ทีนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปครับ deck นี้ไม่ fix ตัวเริ่มครับก็คือตัวเริ่มอะไรก็ได้นะครับจะเป็น Sunlight Egg อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเมื่อถูก ride ทับถ้าเริ่มหลังได้จั่วนะครับแล้วก็หนึ่งวาจิโร่มีเทคแรกครับก็คือคอนช่อง vanguard ครับใน turn ของเราครับการ์ดใบนี้บวก สองพัน ตามจำนวน rear guard ของเราที่อยู่ในสนามนะครับก็ยิ่ง rear guard เราเยอะนะครับก็ยิ่ง stack แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็เอามาใช้ได้ดีนะครับตอนเริ่มหลังนะครับแล้วก็ skill ต่อมาครับคือคอน van นะครับถ้าเราจะทำการ ride จากใน ride deck ครับจะสามารถ soul blast หนึ่งแทนการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบได้ครับต่อมาครับ Border X ครับถ้าโดนวากาเกรดสาม ride ทับโดดตัวเองลง rear แล้วต่อมาครับก็คือ text auto ช่อง rear guard เมื่อนี้ทำการโจมตีใส่ van ครับถ้า vanguard ของเราครับเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าที่ติดชื่อวากาอยู่ในชื่อการ์ดครับ unit นี้นะครับ power ปัด ห้าพัน นะครับและเมื่อจบ battle ต้องบึ้มตัวเองและจั่วหนึ่งครับซึ่งเทคนี้บังคับทำนั่นเองครับและก็สุดท้ายก็คือชะตากรแห่งการไร้พ่ายวากาดาเกรสนะครับ auto vanguard once per turn ครับเมื่อนี้โจมตีใส่ vanguard ครับ ซี บี หนึ่ง ครับระเบิดแถวหน้าของทั้งสองฝ่ายนะครับและอยู่นี้ power บวกหมื่นครับและเมื่อจบ battle stand ride ลบสองครับอันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับแล้วก็มี text ดี วาย skill ครับเมื่อนี้โจมตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่านะครับและถ้าเกิด damage ของอีกฝ่ายครับมีสี่ใบหรือมากกว่าและถ้าเกิด unit นี้โจมตีเป็นครั้งที่สองหรือมากกว่าใน turn นี้ครับ ซี บี หนึ่ง ครับลุกตัวเองนะครับและบวกสอง drive นะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับถ้าพูดถึง deck ราเซสึนะครับ ดี วาย skill ของร่างนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ เป็นตัวเปิดซะมากกว่าครับพูดง่ายๆก็คือจะเหมือนกับเรียนอนครับที่เป็น ride เปิดก่อนเข้าสู่ Unison Dress อย่างวิวาเช่นั่นเองนะครับ ride deck ก็ประมาณนี้เลยครับผมลองเล่นแล้วมัน work กว่านั่นเองนะครับเกรดสามของเราครับก็เริ่มที่เจ้าตัวนี้เลยครับ To the Moon เรียบร้อยนะครับอย่างเจ้ามังกรตามารแห่งความไร้พ่ายวากาดาเกรสราเซสึนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้นะครับมี keyword อย่างการปลดปล่อยมังกรมารนั่นเองนะครับซึ่งสถานีครับจะได้มาก็ต่อเมื่อเราทำการ ride การ์ดใบนี้ทับการ์ดที่ติดชื่อวากานะครับก็คือวากาดาเกรสแล้วก็ ride เป็นวากาดาเกรสราเซสึครับก็คือได้รับสถานะปลดปล่อยมังกรมารจนจบ fight นี้แล้วครับแล้วก็เกิดว่า turn นี้ครับเรายังไม่ได้รับ Persona Ride นะครับก็จะ Active Persona Ride ได้ครับก็เรียกได้ว่าดีกว่าวิวาเช่หน่อยนะครับเพราะว่าวิวาเช่ครับคือมัน ride ทับเรียนอนร่างเก่ามันไม่ได้เพอใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันได้เพอนั่นเองครับแล้วก็ติดสถานะปลดปล่อยมังกรมารจนจบ fight นั่นเองนะครับแล้วก็มีเทคลุกนะครับที่ค่อนข้างดีกว่าเดิมหน่อยครับก็คือ auto vanguard once per turn ครับเมื่อนี้อยู่ในสถานะปลดปล่อยมังกรมารโจมตีใส่ vanguard ครับ retire rear guard แถวหน้าทั้งหมดครับและอยู่นี้ power ปัดหมื่นนะครับจนจบ turn ครับแล้วก็เมื่อจบ battle นะครับก็คือ ซี บี หนึ่ง ครับ retire rear guard แถวหลังของทั้งสองฝ่ายทั้งหมดครับเพื่อ stand unit นี้และ drive ลบสองจนจบ turn นั่นเองนะครับก็เป็นตีลุกนะครับที่รอบนี้นอกจากจะบึ้มหน้าบึ้มหลังด้วยนะครับโคตรเก่งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ Divine Skill ของตัวนี้นะครับ Auto Vanguard เมื่อจบ battle ที่นี้โจมตีครับ ถ้าอันนี้ stand ด้วยความสามารถ auto พื้นฐานของ unit นี้นะครับ ใน turn นี้นะครับ สามารถ ซี บี หนึ่ง เพื่อ stand unit นี้และ drive บวกสองจนจบ turn ก็คือลุกมาอีกรอบจาก Divine Skill ก็คือตีสอง drive นั่นแหละครับ ซึ่ง Divine Skill ของตัวนี้ค่อนข้างเก่งกว่าวาการ่างแรกหน่อยครับ คือวาการ่างแรกต้องรอที่ dam อีกฝ่ายครับเป็น สี่ นะครับ แต่นี่ไม่ต้องรอนะครับ แต่ว่าการ์ดเนี้ยก็คือถ้าเห็นมันลุกจาก text auto นะครับ ก็คือจะสามารถกด Divine Skill เพื่อที่จะ drive บวกสองได้ครับ วากาครับก็ไม่ใช้แดกเวด้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ หรือใช้แดกเวด้าก็ได้ครับ ถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นในความฝันนะครับ ride target ใหม่นะครับที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับกับ deck นี้นะครับแถมการลุกได้นะครับกับการบื้อบอร์ดก็เสถียรกว่าเดิมมากนะครับและรวมกับ Divine Skill ด้วยนั่นเองนะครับมังกรเหลืองนะครับสองใบนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับถ้า vanguard ของเรามีคำว่าวากาอยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับจ่ายสาม Energy ครับเพื่อที่จะเปิด top deck ของเรา ห้า ใบครับและ call การ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่า หนึ่งใบลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองนะครับกระเทคต่อมาครับเมื่อนี้ถูก retire จากความสามารถของการ์ดที่ติดชื่อวากาที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับที่เป็น vanguard นะครับถ้าเกิดการ์ดไม่ได้ถูก retire ในช่อง rear guard นะครับและ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับ vanguard ของเราจะปัดพาวอีก ห้าพันครับเป็นตัวปัดพาวให้ van แต่หน้าที่หลักๆของมันจริงๆครับก็คือการที่มันลง rear มาแล้วเปิด top ห้า เอาจริงๆ call target ของมันก็ได้หลายใบนะครับไม่ว่าจะเป็นชูล่านะครับโบเดอร์แอคนะครับไอ้โบเดอร์แอคไม่เท่าไหร่ครับแต่หลักๆก็คือโรคุเซที่ช่วยห้ามเซฟได้ แล้วสุดท้ายก็คือตัวใหม่อย่าง Storm Slasher นะครับก็คือเป็นตัว call target สี่ใบนะครับที่สามารถ call จาก text ของมังกรเหลืองได้นะครับ text ปัด van ห้าพันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสถียรอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ deck นี้แข็งแกร่งขึ้นอย่างมากครับและที่สำคัญที่สุดที่เก่งที่สุดของการ์ดใบนี้ครับก็คือมันสับกองได้นี่แหละครับก็ติดไว้ สอง ใบนะครับกระเกรดสามใบต่อมาที่ใส่ใน deck นะครับก็คือเจ้านี่เลยครับอย่าง o v a s g r a v Dragon นั่นเองนะครับ เทคแรกแถวหน้าช่อง rear guard นะครับใน turn ของเราครับถ้าเกิดไม่มี Rear guard นะครับที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้อยู่แถวหน้านะครับการ์ดนี้ power ปัดหมื่นครับเป็นตัวตี ยี่สิบสามครับเพิ่มมาตี สามสิบสามครับโคตรแรงนะครับแล้วเทคต่อมาครับช่อง rear guard ครับถ้า vanguard ของเราครับมีชื่อว่าวากานะครับที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับการ์ดนี้จะ boost ได้เป็นตัว boost สิบสาม นั่นเองนะครับติดไว้นะครับเพราะว่าเป็นตัวตีนะครับในช่วงของราเซสึได้ดีเหมือนกันครับเพราะมันตีออก สามสิบสาม แบบง่ายๆแล้วต้นเกมนะครับก็ call มา boost ได้เป็น boost สิบสามนะครับก็ติดไว้หนึ่งใบนะครับตอนแรกติดสองนะครับรู้สึกเยอะไปนะครับก็สรุปแล้วก็คือติดแค่หนึ่งใบพอครับจั่วเจอก็เล่นจั่วไม่เจอก็ไม่ต้องเล่นนั่นเองนะครับ cycle จี้อย่างมิแทนะครับเมื่อการ์ดนี้ถูกปาลงช่องการ์ดที่จากบนมือหรือถูกทิ้งจากมือเป็นค่า cost ในการ ride จากใน ride deck ครับสามารถ ซี บี หนึ่ง หรือ Energy Blast สาม ได้เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบครับก็คือเป็น cycle ทิ้งจั่วนะครับก็คือทิ้ง ride ก็จะได้จั่วหนึ่งนะครับแล้วก็ปาจากมือลงมากาดนะครับก็จะได้จั่วหนึ่งด้วยครับแล้วก็เทคสองครับที่ค่อนข้างเก่งครับเมื่ออย่างนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้าเกิดเรา Persona ride ใน turn นี้ครับสามารถ ซี บี หนึ่ง หรือ Energy Blast สาม ได้ครับเลือกชุบการ์ดเกรดหนึ่ง หนึ่งใบของเรานะครับที่ไม่ใช่ Sentinel ครับ call ลงช่อง rear guard ได้นะครับซึ่งเอาจริงๆหลักๆก็เอามาชุบโรคุเซนั่นแหละครับหรือไม่ก็เอามาชุบตัวใหม่ของเรานะครับอย่างเจ้า Storm Slasher Dragon นั่นเองนะครับก็เอามาชุบได้เหมือนกันนั่นเองนะครับหลักๆก็คือเอามาทิ้งจั่วนะครับหรือปาการ์ดจั่วนั่นแหละครับส่วนไอเทคชุบนะครับก็คือแน่นอนว่า deck นี้มีตัวชุบที่ค่อนข้างเป็น target ที่ดีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็น choice ที่ไม่แย่นะครับในการใส่มิแท็อยู่นะครับสี่ใบนั่นเองนะครับเกรดสองไปต่อมาครับแน่นอนว่าของคู่บุญของ deck วากาดาเกรสอยู่แล้วครับอย่างเจ้า Drag Ritter Shura นั่นเองครับติดไว้ สี่ ใบนะครับเทคแรกครับเมื่อนี้โจมตีครับ Energy Blast สอง ครับ unit นี้ Power ปัด ห้าพัน จนจบ battle ครับและจากนั้นนะครับเราสามารถชี้ rear guard ของเรา หนึ่ง ใบที่ไม่ใช่ตัวมันเองนะครับและ rear guard ตัวนั้นจะได้รับเทคก็คือเมื่อ rear guard ตัวนั้นโดนบึ้มนะครับจะดีดกลับขึ้นมือได้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวชี้นะครับให้ตัวที่โดนยิงนะครับดีดกลับขึ้นมือได้นั่นเองครับกับเทคสองครับเมื่อนี้ถูก retire นะครับด้วยความสามารถของ vanguard ของเราครับที่มีชื่อวาการอยู่ในชื่อการ์ดครับที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ซี บี หนึ่ง โดดตัวนี้ลงมาและตัวนี้พาวปัดหมื่นนั่นเองนะครับก็เป็น call เป็น wave สำรองได้นั่นเองนะครับตอนเริ่มหลังนะครับถือว่าเก่งมากเลยครับกับชูรานะครับก็เรียกว่าเป็นตัวที่ดีตัวที่ถูก retire ไปขึ้นมือได้ แล้วก็ call ลงมาตอนเริ่มหลังครับเป็น extra wave ได้ครับแถมตี ยี่สิบ นะครับเพิ่มมาก็ สามสิบ นั่นเองนะครับเกรดสองใบต่อมาครับแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือเจ้า Border X Dragon นะครับติดไว้ สาม ใบนะครับเทคอธิบายไปแล้วครับแต่อธิบายอีกสักรอบแล้วกันครับก็คือเมื่อนี้โจมตีใส่ van นะครับถ้า vanguard ของเราครับมีคำว่าวากาอยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าจนจบ battle นี้ครับ unit นี้ power ปัด ห้าพัน ครับเป็นตัวตี สิบห้าครับแล้วเมื่อจบ battle บึ้มตัวเองจั่วหนึ่งครับเทคนี้บังคับทำนะครับถ้าเกิดให้มันบวกพลังนั่นเองนะครับก็เลยเป็น unit ตัวตีที่เก่งมากๆใน deck นี้ครับตี สิบห้า แบบง่ายๆครับแถมบึ้มจั่วนั่นเองนะครับโรคุเซนะครับติดไว้ สี่ ใบนั่นเองนะครับเทคของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard นะครับถ้า vanguard ของเราครับมีคำว่าวากาอยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับจนจบ turn นี้ครับอีกฝ่ายครับไม่สามารถ intercept ได้ครับก็คือ intercept จากหลังก็ไม่ได้ intercept จากหน้าไม่ได้ครับ intercept ไม่ได้นั่นเองนะครับการเทคของมันนะครับ auto ช่อง rear guard ครับใน turn ของเรานะครับถ้าเกิดสมมติว่ามี unit ที่อยู่คอลัมน์เดียวกับ unit นี้นะครับจะเป็นอีกฝั่งก็ได้หรือฝั่งเราก็ได้ครับถูก retire นะครับถ้า vanguard ของเราครับมีคำว่าวากาอยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับก็คือจะบึ้มตัวเองเพื่อจั่วหนึ่งได้นั่นเองนะครับสมมติว่าเราวางคอลัมน์เป็น Border X อย่างเงี้ยแล้วก็ตีมานะครับแล้วบึ้มจาก Border X ก็สามารถบึ้มโรคุเซเพื่อจั่วได้นั่นเองนะครับหรือ Rear guard อีกฝ่ายโดนบึ้มนะครับก็บึ้มตัวมันเองเพื่อจั่วได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับแต่ต้องอยู่แถวเดียวกับมันนะครับแต่ว่าหลักๆที่เอามาใช้นะครับก็คือเอามาจั่วแล้วก็เอามาห้ามเสกนั่นแหละครับถือว่าเป็นเทคที่โคตรเก่งแล้วก็เป็นตัวแบกของ deck นี้มากๆเลยนั่นเองนะครับตัวต่อมานะครับที่เก่งมากๆใน deck นี้นะครับก็คือเจ้า Storm Slasher Dragon นั่นเองครับผมชอบมันมากครับโคตรเก่งนะครับเทคแรกนะครับเมื่อนี้ถูก retire จากความสามารถของ vanguard ของเราครับที่เป็นวากาอยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับสามารถ call การ์ดนี้ลงแถวหลังช่อง rear guard ในสภาพ rest ได้แต่ถ้า vanguard ของเราครับมีสถานะปลดปล่อยมังกรมาครับ soul blast หนึ่งเพื่อที่จะลุกตัวเองได้ครับแล้วก็คอนช่อง rear guard ครับถ้า vanguard ของเรานะครับมีสถานะปลดปล่อยมังกรมาครับ unit power ปัด ห้าพันนะครับจนจบ turn อีกฝ่ายด้วยนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวตี สิบสาม boost สิบสาม แล้วก็ยืน สิบสาม ยัน turn อีกฝ่ายนั่นเองครับความเก่งของตัวนี้ครับก็คือเอาตัวนี้มาตีก่อนได้ครับแล้วก็โดนบึ้มจากวากาแล้วก็มาโดดหลังนะครับมันโดนบึ้มกี่ทีก็สามารถโดดมาหลังได้นะครับถือว่าเก่งเหมือนกันนะครับโดดได้อย่างจริงโจ้นะครับแต่ว่าความเก่งของมันจริงๆก็คือตอนที่เรา ride เป็นราเซสึเลยครับเพราะว่าเราจะจับมันลุกได้ครับเป็นตัว boost สิบสาม ได้นั่นเองนะครับติดไว้สามใบครับเป็นตัวแบกของ deck นี้เลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ cycle ใหม่นะครับอย่าง Summit Flare นะครับติดไว้ สาม ใบพอนะครับถ้าเกิดเรานะครับไม่มี G Zone ครับสามารถใช้เทคของการ์ดใบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับเทคแรก act บนมือครับถ้าสมมติว่า vanguard ของเราเป็นเกรด สาม หรือสูงกว่านะครับก็ทิ้งการ์ดใบนี้ได้นะครับแล้วก็ move การ์ดจากใน ride deck จาก soul หรือ drop ของเรา สอง ใบกลับเข้า ride deck ในสภาพหงายนะครับเพื่อเปิด top card เจ็ด ใบครับและเลือกการ์ดเกรด สาม ของเรา หนึ่ง ใบนะครับที่มีชื่อต่างกับ van ของเรานะครับจากนั้นนำขึ้นมือแล้วก็สับกองครับแล้วก็เทคของมันนะครับในช่อง guardian ครับก็คือปาลงช่อง guardian ถ้า drop zone อีกฝ่ายมี สี่ ใบหรือมากกว่าจนจบ battle นี้การ์ดใบนี้ shield บวกเพิ่ม ห้าพัน เป็น shield หมื่นครับและถ้าเกิดอีกฝ่ายนะครับมี G zone ครับทำการ bind การ์ดเกรด สาม ของเรา หนึ่ง ใบนะครับจาก soul หรือ drop ของเรานะครับเพื่อการ์ดใบนี้จะได้ shield ปัดเพิ่มอีก หมื่นนะครับก็เป็น shield สองหมื่น ได้นั่นเองนะครับการ์ดใบนี้เอามา search เจ้าราเซสึได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากหลุด ride ราเซสึอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับหรือไม่เรา search เกรดสามตัวอื่นได้ครับอย่างเจ้ามังกรเหลืองนะครับหรือเจ้าโอบาสเกรฟนะครับก็ search ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ครับถ้าไม่หลุดราเซสึก็คือเอามาปากาเป็น shield หมื่นได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของมันครับการที่อีกฝ่ายมี drop zone สี่ใบค่อนข้างง่ายสุดๆเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับ พี จี ไม่ทิ้งมือนะครับสามใบนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับแต่ถ้าเรามีมือ สองใบหรือมากกว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับพูดง่ายก็คือสมมติว่าเรามีมือแค่ สองใบก็คือ พี จี ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้ครับและปา พี จี ใบนี้ไปกะเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ พี จี นั่นเองนะครับติดไว้ครับเป็น พี จี ไม่ทิ้งมือครับแล้วก็ Elementaria Sanctitude นั่นเองนะครับถ้า vanguard อีกฝ่ายนะครับมีความสามารถ Triple Drive นะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ ถ้า vanguard ของเราครับเป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกคิดจนจบ battle เองครับก็เรียกได้ว่าเป็น พี จี ในข้างของ Blitz Order เอามากันพวกการ์ดจากมือขอ สอง ใบห้าม Sentinel ห้ามเกตนั่นเกตนี่การนั่นเองนะครับออเดอร์ที่เหลือที่ใส่ใน deck นี้ครับขอเริ่มจาก Regalis Piece ก่อนแล้วกันนะครับก็คือดาบนะครับเมื่อได้การ์ดใบนี้ครับสามารถเลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับอย่างแรกคือจั่วสองครับอย่างที่ สอง คือเอาการ์ดใบนี้เข้า soul เพื่อหงาย dam หนึ่งนั่นเองนะครับสามารถเพิ่มมือให้วากามีมือเยอะขึ้นกว่าเดิมได้ หรือเอามาหงาย dam ได้ครับเพราะว่า deck วากาไม่มีตัวหงาย dam เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ Blitz Order ใบสุดท้ายก็คือ Defensive Roar นั่นเองนะครับเมื่อปาการ์ดใบนี้นะครับสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบครับที่ไม่มีความสามารถ Sentinel ได้ครับแล้วจนจบ battle การ์ดที่เราชี้นะครับก็จะได้รับเทคนะครับก็คือเมื่อถูก retire จากช่อง guardian ครับก็ดีดขึ้นมือได้ครับแล้วก็ได้รับ shield ปัดเพิ่มอีกหมื่นได้ครับซึ่ง priority หลักๆ ก็คือเอามาชี้ trigger แหละครับสมมติว่าเราปา over ไปการ์ดใช่ไหมครับแล้วเราได้ defensive roar ชี้ over trigger นะครับ over trigger จะเป็น shield หกหมื่นนะครับ แล้วเมื่อจบ turn ครับก็ดีด over กลับขึ้นมือได้นะครับเงื่อนไขง่ายๆก็ประมาณนี้นั่นเองครับกับ Defensive Law นะครับเรียกว่าเป็นของสามารถของแดงแล้วก็ว่าได้ครับติดไว้หนึ่งใบนั่นเองนะครับโอเคครับต่อมาครับในส่วนของ trigger ครับก็เริ่มที่ใบนี้ก่อนเลยครับก็คือนิกาเซเรียนะครับความสามารถเพิ่มเติมเมื่อเราได้เช็คเจอการ์ดใบนี้ครับก็คือเลือกการ์ดจากใน damage zone ของเราหนึ่งใบครับนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือนะครับจากนั้นเราสามารถเลือก unit การ์ดจากบนมือเราหนึ่งใบนะครับ call ลงช่อง rear guard และ unit นั้นจะได้รับ power ปัดหมื่นครับ wave ที่ ห้า สำรองแล้วกันนะครับของเจ้าวากานั่นเองนะครับ optional นะครับหลายคนชอบความแรงความดุดันไม่เกรงใจใครนะครับก็สามารถใส่เป็น e d o s ได้เหมือนเดิมนั่นเองครับแต่ว่าผมชอบนิกาเซเลียมากกว่านะครับเอามาเป็น wave เสถียรแล้วก็เป็นหงาย dam ทางอ้อมด้วยนั่นเองนะครับต่อมาคิยาโซครับเมื่อ unit นี้ทำการ boost เสร็จนะครับนำเข้า soul เลือก unit ของเราหนึ่งใบบวก สองพัน นะครับก็เอามากันเผื่อเจอคุกนะครับคีวานิลาอีกสี่ใบครับอันนี้คีอะไรก็ได้ผมติดเป็นคีแบงดีมไปนะครับ draw shield หมื่นสามใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า shield ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ครับเป็น shield หมื่นแล้วก็สุดท้ายก็คือฮิววานิลาสองใบแล้วก็ฮิวกันคริสองใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับถ้า unit ที่ตีมานะครับมีคริพื้นฐานเป็น สอง หรือมากกว่า หรือเพิ่มจากความสามารถการ์ดนะครับเป็น สอง หรือมากกว่า shield ปัดเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน ครับเป็น shield สองหมื่นห้าพัน ครับเหตุผลที่ผมติดไว้ครับคือ deck เนี้ยมันแพ้ทางไอ้พวก deck cri ที่สุดแสนมหัศจรรย์นะครับไม่ว่าจะเป็นไนโรสนะครับหรือแบงค์ใหม่ครับถึงแม้ deck เนี้ยมันจะลุก van ตุ้ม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 ก็เถอะครับแต่ว่ามันติดไว้เผื่อกันตายนั่นเองนะครับในเคสนี้ครับจะเปลี่ยนเป็น heal กัน wave ก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยนเป็น heal ปกติก็ได้อันนี้แล้วแต่เราครับแต่ผมเลือกติดเป็น heal กันคริดีกว่านั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือ deck profile ของเจ้าวากาดาเกรสราเซสึนะครับกับ keyword อย่างการปลดปล่อยมังกรมารนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดู combo การเล่นแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่า deck ที่เล่นเกี่ยวกับสถานะนะครับอย่าง deck วากาดาเกราเซสึ patch นี้นะครับจะต้องขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มก่อนจริงๆครับเพราะว่า deck เนี้ยถ้าเริ่มก่อนแล้วมันติดสถานะก่อนมันค่อนข้างทำอะไรได้ง่ายนั่นเองนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับอุ้ยวากาดาเกราเซสึอีกใบครับมาทิ้ง draw trigger ครับแล้วก็ทำการ ride ครับเป็นหนึ่งวาจิรัวแล้วผ่านเลยครับจากนั้นได้ไปเช็คใหม่อุ้ยฮิวนะครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับทีเนี้ยเราชาร์จสามจี้ก่อนครับ แล้วก็ skill ของหนึ่งวจีรัวครับ soul blast แทนการทิ้ง ride ได้ครับ ก็ ride เป็น Border X Dragon ครับ ถึงแม้ vanguard อีกฝ่ายครับจะเป็นเกรดหนึ่งนะครับ แต่มือผมดูสภาพตอนนี้มันไม่พร้อมที่จะแห่เท่าไหร่นะครับ ก็แน่นอนว่าผมอยาก keep หนึ่งไว้เป็น shield มากกว่าหรือ call ไว้สำหรับ turn หน้านะไม่ต้องแห่ก็ได้ครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ หมื่น ครับ เช็คครับ heal trigger ครับอ้าวฟื้นฟูหนึ่ง dam เฉยเลยนะครับ มา ทีเนี้ยแล้วก็ damage check ไปครับเอื้อ cycle จีนะครับเอื้อ Summit Flare นะครับอ่ะแล้วก็ stand and draw up อุ้ยชูล่านะครับ ชาร์จสาม จี ก่อนเป็น หก นะครับ เราทิ้ง trigger สักใบก็ได้ครับ ทิ้งฮิวไป แล้วก็ทำการ ride เป็น Star God แห่งการไร้พ่ายวากาดาเกรสครับ ทีนี้เหยียบบอร์ดกันนะครับ แล้วก็ skill ของ Border X ครับ โดนวากาไรทับจะโดดลงมาครับ ทีนี้เราก็ต้องดูแล้วครับว่าเราจะปูบอร์ดยังไงนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นในเคสนี้ครับ คือเราไม่ได้มีโรคุเซสองใบก็อยากจะ call ชูร่ามาก่อนนั่นเองนะครับหรือว่าเราอยาก keep ชูร่าไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในเคสนี้ผมว่าเรา call ชูร่าไว้ดีกว่าครับ call ชูร่าตรงนี้ call โอบัสเกรฟตรงนี้นะครับ แล้วก็ call โรคุเซตรงนี้ครับ เพื่อต้นเกมนะครับอีกฝ่ายไม่มี rear นะครับ ก็คือคอลัมน์นี้ก็คือบึมจั่วอัตโนมัติจั่วสองเลยนั่นเองนะครับ ให้เลนชูร่าตีก่อนครับ skill ชูร่าครับจ่ายสองจี้ มันจะปัดพาวอีก ห้าพัน นะครับ และผมชี้เป็นโรคุเซที่เราปิดผนึกการเสร็จไปนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ Border X ตีครับ skill เมื่อตี van นะครับ ปัดอีก ห้าพัน นะครับ เป็นตีทั้งหมด ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อตีเสร็จบึ้มตัวเองจั่วการ์ดหนึ่งใบ อุ้ยชูล่าอีกใบนะครับโรคุเซบึ้มตัวเองนะครับอ่ะจั่วการ์ดหนึ่งใบ และด้วยเทคของเจ้าชูร่าครับมันจะดีดตัวเองกลับขึ้นมือครับ แล้วก็ Varga Dragres ตีครับ skill ของ Varga Dragres ครับ ซี บี หนึ่ง ครับสาดหน้าทั้งหมดครับ ก็คือชูร่าตัวนี้ตุยเย่ไปครับ แล้วก็ปัดพาวเป็น สองหมื่นสามพัน อ่ะทำการ twin drive ครับ บอร์ดครับ อ่ะ draw trigger ครับ อ่ะ พาวครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ลุกมาตีสามสามศูนย์ได้นะครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ แล้วก็ damage check ไปครับเพื่อชูร่านะครับ เพื่อราเซสึนะครับ อ่ะปากาสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะปล่อย dam เยอะไปนะครับ อ่ะหมื่นห้าชิวหมื่นนะครับ อ่ะปา defensive รอไปด้วยนะครับอ่ะสมมุติว่าเราชี้คีแล้วกัน แล้วก็ดีดไปนะครับ มา stand and draw นะครับ ride เป็นตัวใหม่ของเราแล้วครับ ก็คือ Varga Dragres ราเซสึนั่นเองนะครับ ชาร์จ สาม จี ด้วยลืม ทีเนี้ยเราก็จะได้รับสถานะปลดปล่อยมังกรมารและก็ถ้าเกิดเราไม่ได้ persona ride ใน turn นี้ เราก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้โหจั่ว over นะครับ แล้วก็แถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น นั่นเองนะครับ เราก็สามารถ call ตัวที่เราดองไว้ตั้งนานได้นะครับ อย่างโอปัสเกรฟขยับขึ้นมาได้นะครับ เนื่องจากเราจั่วได้ตัวนี้มาก็ไหนๆก็ไหนๆก็ใช้ไปเลยก็ได้ครับ call ลงมาจ่าย สาม จี ครับ เปิด top ห้า call การ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าลง rear ได้ครับ แล้วก็สับกล่องนะครับ เป็นเทคที่โคตรฉลาดและก็ effective มากนะครับ อ่ะ ได้โรคุเซมา call โรคุเซมาครับ ปิดผนึกการเสร็จของเขาครับ แล้วก็สับกล่องครับ เราก็ call Storm Slasher ลงมา เออ แล้วก็ทำแค่นั้นเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ให้เลนนี้ตีครับ มันก็จะเป็น ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด นะครับ และทีนี้ราเซสึตี skill ราเซสึบึ้มหน้านะครับ อีตัวนี้เมื่อโดนบึ้มครับ ปัด van อีก ห้าพัน ด้วยครับ แล้วก็ skill ของราเซสึก็จะปัดหมื่นนะครับ Storm Slasher ครับ ถ้า vanguard เราติดสถานะปลดปล่อยมังกรมารจะปัดอีก ห้าพัน ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็โรคุเซนะครับ บึ้มตัวเองจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับ van เราตีอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ บวกอีก สิบสาม นะครับ เป็น ห้าสิบเอ็ด สองไดนะครับ เช็คไปคีนะครับ โอ้โห ยอดมนุษย์ อ่ะคีไปนะครับ พาวให้โอปัสเกรฟไปก็ได้นะครับ และทีเนี้ยอย่าลืมนะครับ เทคคอนของโอบัสเกรฟเมื่ออยู่แถวหน้าครับ ก็จะปัดหมื่นด้วยครับ เพราะว่าไม่มี unit ชื่อเหมือนกับมันนะครับ อยู่แถวหน้านี่ครับ second check ครับคีครับ โอ้โห ยอดมนุษย์ครับ อ่ะคีไปนะครับ พาวให้โอบัสเกรฟเหมือนเดิมก็ได้ครับปึ๊ชไปโอเค ทีนี้เมื่อตีเสร็จนะครับ เราจะ ซี บี หนึ่ง ระเบิดหลังทั้งสองฝ่ายครับ ก็คือ Storm Slasher ตัวนี้ตุยเย่นะครับ และ skill ของ Storm Slasher เมื่อตุยเย่จากเทควากาครับ จะ call ลงแถวหลังลงสภาพ rest นะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ แล้วถ้าเกิด vanguard เราติดสถานะปลดปล่อยมังกรมาร Soul Blast ลุกนั่นเองนะครับ แล้วก็ Varga Dragres นะครับ ก็จะลุกด้วยนะครับ ตีไปเลยครับ สามแปดสองคิครับ แน่นอนว่าศูนย์ได้นะครับ ทีเนี้ยในเคสเนี้ยถ้าเรามั่นใจว่าเราปิดได้แน่ๆครับ ก็ ดี วาย skill ไปเลยครับ blast หนึ่งลุกครับ บวกสองได้นะครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ สามแปด สองคิสองได้ครับ first check ครับคีโอ้โห อันนี้ยอดมนุษย์แล้วครับอ่ะ หมื่นขีไปนะครับ Second Check ครับ พี จี นั่นเองนะครับ ทีนี้โอบาสเกรฟนะครับอ่ะลืมไปเป็นตัว boost สิบสาม ด้วยนะครับ ก็จะบวกไป สี่สิบห้า ห้าสิบแปด นะครับ หกสิบหก สองขีนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็คือวิธีการเล่นเจ้าวากาดาเกสราเซสึแบบง่ายๆนั่นเองครับ พอสมมุติว่ากลับมา turn เรานะครับอ่ะปากาดกัดกาดไปนะครับอ่ะ กาดไปให้หมดเลย ชุบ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  ปึ๊บไปนะครับ ก็ เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็คือ stand and draw แล้วก็ persona ride เป็นราเซสึนะครับ ในเคสนี้อ่ะ call ชูร่า call โรคุเซนะครับอ่ะ call Storm Slasher มาอีกใบก็ได้นะครับ แล้วก็ battle เลยนั่นเองนะครับ ก็คือข้างนี้ตีไปนะครับ จ่ายสองจี้ ชิโรคุนะครับ แล้วก็ราเซสึตี บึ้มชูล่า นี่โดนบึ้ม จั่วหนึ่งด้วย ดีดขึ้นมือ และชูล่าบาสคอลงมาปัดหมื่นนะครับ ราเซสึก็ปัดอีกหมื่น แล้วจาก Storm Slasher ก็เป็นตัว boost สิบสาม นะครับ แล้วก็ Twin Drive ไปบอร์ดนะครับฮิลนะครับอ่ะฟื้นฟูหนึ่ง dam ไป แล้วก็ปัดพลังให้โอบาสเรฟนะครับ แล้วก็ skill ของราเซสึครับ blast หนึ่งระเบิดหลังให้หมดนะครับ ตุ้มๆ แล้วทีนี้เราก็ call หลัง สองตัวมาอย่างนี้ ปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็ soul blast สองลุกๆนะครับ ฟึบฟึบนะครับ เออ แล้วก็ราเซสึก็ตีนะครับ สามสามศูนย์ได้นะครับ ข้างชูร่านะครับ ก็ตีไปนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ข้างโอบาสเกรฟนะครับ ห้าสิบหก นั่นเองนะครับ มันก็เล่นประมาณนี้นั่นเองครับ ก็คือเล่นเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่เล่นง่ายเข้าใจง่ายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ราคาแพงสักหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเป็นหนึ่ง deck นะครับที่เป็น deck แนว van ตีรุกที่สนุกใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ deck profile ของเจ้าวากาดาเกรสราเซสึนั่นเองนะครับแน่นอนว่า deck นี้นะครับบอกตามตรงเลยว่าเป็นวากาเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้การจั่วนะครับมือมันจะน้อยกว่าเดิมครับ แต่บอกได้เลยว่าราเซสึนะครับค่อนข้างที่จะเสถียรกว่ามากนะครับ เดิมทีวากาครับเป็น deck ที่มือเยอะแล้วก็การเล่นนะครับค่อนข้างที่จะเสถียรอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ช่วงของสับที่ผ่านมานะครับก็ทำให้มันสับแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ว่าจะมีการสับกล้องการห้าม intercept นะครับ การชีเรียที่โดนบึ้มนะครับดีดกลับขึ้นมือได้ครับ เรียกได้ว่าทำให้ deck เนี้ยค่อนข้างที่จะเก่งอย่างมากเลยนั่นเองนะครับ และการมาถึงของราเซสึนะครับก็ keyword อย่างปลดปล่อยมังกรมารนะครับ แล้วก็ตัวซับใหม่อย่าง Storm Slasher Dragon นะครับทำให้ deck เนี้ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายครับ แล้วก็เก่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนั่นเองนะครับ โดยรวมถือว่าเป็นอีก deck ครับที่เล่นสนุกมากๆ แล้วก็เล่นง่ายสุดๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าราคาช่วงนี้มันอาจจะแพงไปสักหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นอีก deck ครับที่เอาไปเล่นนะครับค่อนข้างที่จะ enjoy นะครับ แล้วก็เล่นง่ายๆ แล้วก็ไม่ซับซ้อนขนาดนั้นนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย